สวัสดีครับ เทสครับผมก่อนจัดส่งนะครับ กับปืนยิงปลา จะเป็นตัวนี้ครับ ท้ายไม้ประดู่นะครับ ไก safe ดันขึ้น safe กดลงพร้อมยิงนะครับ ดันขึ้น safe กดลงพร้อมยิง รางยาว 130 เซนครับ ชัก 75 อีกระบบ roller นะครับ roller ลูกปืนนะครับ roller ลูกปืน ทดสอบยาง 13 มิลนะครับ เนื้อขุ่น ตัด 24 ครับ ยางอ่อนครับยางอ่อน จะมาลองยิงที่ 15 เมตรนะครับ เป้าก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ 15 เมตรไซส์ก็จะอยู่ประมาณสัก 2 นิ้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับผมกับตัวนี้ รางตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใส่ไม้สะเดานะครับ ก็จะอยู่ 2,500 ถึง 2,600 บาทนะครับ ราคาโอนเงินเก็บเงินปลายทางบวก 150 เดี๋ยวผมมาลองให้ดูครับผม ยิงไกลๆรางตัวนี้ก็ใช้งานสบายครับ ใช้งานดี เพราะว่าระยะชักนี่ค่อนข้างยาวครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานกับระยะประมาณ 15 เมตรนะครับ กับไซส์ 2 นิ้ว ลองดูครับ ไปแล้วครับผมก็ถือว่าเข้าเป้านะครับ กับไซส์ 2 นิ้ว กับแปรงนะครับ2 นิ้วนะครับนะ กับระยะ 15 เมตร สนใจนะครับ 062 987 2011 ครับ เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ บวก 150 บาท ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ก็จะอยู่ที่ 2,700 นะครับโอเคขอบคุณมากครับ